ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเรามาดูเรื่องของดินฟ้าอากาศกันนิดเดียวครับที่เกี่ยวข้องกับศัตรูพืชคือหลังจาก ในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบางพื้นที่มีฝนตกนะครับกรณีฝนตกเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุสำคัญที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ ไม้ผลมีความชื้น ผลเนื้อเยื่ออ่อนๆไม้ผลมีการแตกใบอ่อนเท่ากับว่ามีพืชอาหารนั่นก็คือการระบาดของหนอนผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรไปทำการตรวจสอบเลยนะครับว่าขณะนี้ไม้ผลทุกชนิดกำลังประสบปัญหาในการระบาดของหนอนทำลายอยู่เราก็รีบเข้าไปสู่กระบวนการจัดการควบคุมซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ทำการสำรวจตรวจสอบจะสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างรุนแรงทีเดียวนะครับย้ำว่าขณะนี้พบการระบาดแล้วก็เตือนการระบาดไว้ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้คงจะนำเอาประเด็นในด้านของศัตรูของไม้ผลครับที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปแล้วก็ทำความเสียหายให้กับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกร ก่อนอื่นเราต้องมาดูประเด็นในสาเหตุก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ คือมีช่วงกระแสลมบ้างมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาและมีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ ผลจากฝนที่ตกนั้นเราจะเห็นว่า ในลักษณะของฝนที่ตกเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้เกิดศัตรูพืชชนิดใหม่นั่นก็คือในกลุ่มของหนอน ทำไมหนอนถึงต้องเกิดการระบาดหลังจากฝนตกเพราะเขามีพืชอาหาร คำว่าพืชอาหารนั้นอาจจะเป็นดอกเป็นผลเป็นใบอ่อน ฝนที่ตกลงไปก็เป็นส่วนหนึ่งกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวมีดักแด้ก็จะแตกตัวผีเสื้อก็จะมาวางไข่ก็จะเกิดการระบาด เพราะฉะนั้นสัญญาณจากนี้ไปนะครับเราเห็นว่าฝนที่ตกใบอ่อนที่เกิด ผลผลิตที่อยู่ในระยะอ่อนแอก็จะกลายเป็นพืชอาหาร แล้วในส่วนของเหตุการณ์ต่อจากไปล่ะ เราทราบดีครับว่าในช่วงของเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนก็จะเป็นการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูแล้ง นั่นหมายความว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น ศัตรูพืชที่จะระบาดต่อเนื่องก็จะเป็นศัตรูที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีความร้อนความแห้งแล้งตระกูลเพลี้ยก็จะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยปุยฝ้ายเพลี้ยนาสาร นะครับนั่นคือตระกูลเพลี้ยในส่วนของแมลง บางสวนก็อาจจะยังคงพบการระบาดของเพลี้ยไฟ ด้านของสัตว์ศัตรูพืชก็จะเป็นไร แต่ประเด็นในเช้าวันนี้ผมคงจะนำเสนอเป็นภาพรวมอาจจะเน้นเป็นเฉพาะบางพืชนะครับให้เห็นว่าจากนี้ไปพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของศัตรูพืช เราเริ่มต้นจากหนอน พี่น้องเกษตรกรครับที่ผ่านมาณเวลานี้เราจะเห็นภาพบางอย่างบางสวนเนี่ยเราจะเริ่มพบหนอนการระบาด ทำลายที่ไหนผลอ่อนเอาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เขามาตั้งแต่ช่วงในระยะเวลาที่ดอกบานดอกทุเรียนบานเราก็ไม่พ่นสารเคมีอยู่แล้วดอกเงาะบานก็ไม่พ่นนะครับในส่วนของมังคุดนั้นอาจจะอยู่ในภายใต้เงื่อนไขที่พ่นได้ ในช่วงที่เราเว้นวรรค บังเอิญมีฝนตกลงมาช่วยเป็นการกระตุ้นและเราก็ทราบดีว่า ไม้ผลบางชนิดเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนทั้งในส่วนของทุเรียนและก็ในส่วนของมังคุดเท่ากับว่ามีพืชอาหาร พี่น้องเกษตรกรต้องไปสำรวจแล้วนะครับ เราว่างเว้นการพ่นสารเคมีมา เป็นส่วนหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดการระบาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นคำตอบได้ก็คือ ในหลักปัจจุบันเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรนั้นค่อนข้างจะสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ปล่อยให้ศัตรูพืชเหล่านี้ระบาดเพราะมันจะกลายเป็นเรื่องของความเสียหายการสำรวจครับ การสำรวจเป็นส่วนที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะควบคุมศัตรูพืชได้ทันเวลา เวลานี้มีอะไรบ้าง หนอนในส่วนของทุเรียนเองก็จะมีหนอนกินขั้ว ผล หนอนไถล่องเปลือก ซึ่งเราจะพูดว่าเป็นหนอนบุ้ง ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ใบก็จะเป็นหนอนหนังเหนียวหรือหนอนเขียวหนอนคืบกินใบ ก็อยู่ในจัดตระกูลนี้ที่เป็นกลุ่มของหนอน ผมจึงอยากฝากว่าเวลานี้เขามีการระบาดแล้วนะครับ เหมือนกับในโซเชียลถามว่าผลทุเรียนเป็นจุดสีแดงๆเกิดจากอะไรก็เกิดจากหนอนที่เข้าไปกัดทำลายนั่นเอง สำหรับในเรื่องของการป้องกันกำจัดนั้น ถ้าหากว่าที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารเคมีในการควบคุมบางกลุ่มอย่างเช่นทั้งเพี้ยทั้งหนอน จะเป็นอีบาร์เบตินเบนโทเอตจะเป็นในกลุ่มของสารกำจัดแมลงนะครับหรือเป็นสารลูกผสม ก็ถือว่ายังสามารถที่จะควบคุมได้ อันนี้คือตระกูลหนอนกัดกิน ซึ่ง ในส่วนของตระกูลหนอนกัดกินเหล่านี้เราจะพบเห็นตัว ส่วนที่เป็นกระแสอยู่ในคำแนะนำนั่นก็คือเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับผมย้ำนะครับว่าหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนั้น เขาจะระบาดเมื่อไหร่เขาจะทำการระบาดเมื่อในพื้นที่นั้นมีฝนตกติดต่อกัน สองถึงสาม ครั้ง ในแต่ละครั้ง ก็จะมี ความ ยาวอยู่สักครึ่งชั่วโมงผ่านไป คือมีปริมาณน้ำฝนพอที่จะซึมลึกเพราะตัวแก่ ของหนอน เจาะผลทุเรียนนั้นเขาจะอยู่ในพื้นดินอยู่ในป่าอยู่ในพื้นที่อับทึบทุบ เขาจะมีดินห่อหุ้ม และฝนที่ตกลงมาเหล่านั้นจะเป็นตัวที่ทำให้ปลอกหรือดินนั้นเปื่อยตัว เมื่อฝนตกลงไปทำให้ดิน ที่ห่อหุ้มเปื่อยตัวเขาก็จะแตกออกมาเป็นผีเสื้อแล้วก็มาบินวางไข่อยู่ห้าวัน ตามสวนทุเรียนของเรา เมื่อวางไข่เสร็จเขาก็จะตายไปเพราะฉะนั้น ในพื้นที่ใดก็ตามที่ไม่มีฝนตก หรือมีตกแค่ครั้งเดียวก็ไม่มากนักก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ใดก็ตามที่มีฝนตกเกินครึ่งชั่วโมงติดต่อกันสองครั้ง หลังจากฝนตกภายในเวลาสามวัน ท่านจะต้องทำการพ่นสารเคมีทันทีพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง คือคือไม่ต้องไปเผื่อครับสำหรับหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเนี่ยเพื่อการประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ เราใช้สารเคมีพ่นไปที่ผลโดยตรง ยกตัวอย่างเช่นโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิล หรือจะเป็นโอเมโทเอตบวกไซเปอร์เมทิล หรือจะเป็นในกลุ่มของสารที่เป็นกลุ่มดูดซึมร่วมกับในกลุ่มของไซเปอร์เมทิล นี่คือกลุ่มที่เราจะต้องพ่นไปที่ผล และการพ่นนี้เราต้องย้ำนะครับว่า หลังจากฝนตกภายในเวลาสามวัน เขามาวางไข่ไข่จะฟักเป็นตัวเราก็จะต้องพ่นทันที เมื่อเราพ่นควบคุมไปแล้ว แล้วเราพบว่าหลังจากที่เราพ่นไป ไม่มีฝนตกต่อเนื่องเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นซ้ำเพียงแต่เราก็จะไปสำรวจ สำรวจทั้งหนอนเจาะเมล็ดสำรวจทั้งในส่วนของหนอนคืบหนอนไถล่องเปลือกหนอนบุ้งหนอนคืบกินใบ นี่คือความจำเป็นที่เราจะต้องสำรวจแต่ถ้าพูดถึงหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อไปทำการพ่นซ้ำถ้าไม่มีฝนตกซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดหลังจากที่เราพ่นไปแล้วประมาณ สี่ห้า วันมีฝนตกซ้ำ เราจะต้องทำการพ่นซ้ำครั้งที่สอง ภายในเวลา สามถึงห้า วันหลังจากฝนตก และหลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนฤดูแล้งก็จะไม่มีการระบาดเมื่อไม่มีการระบาดเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพ่นซ้ำนี่คือการพ่นอย่างมีประสิทธิภาพในการพ่นทุกครั้งให้พ่นทั่วผลเป็นประการสำคัญ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพ่นปะทะกิ่งและให้ใหญ่ลงมาด้านล่างเพราะที่เสียหายส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรพ่นแต่ด้านก้นผลด้านบนไม่โดน ประการต่อมาสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพมีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่ อันนี้มีความจำเป็นนะครับในส่วนต่อมาที่ท่านอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วปัจจัยตัวอื่นล่ะสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนในส่วนของแคลเซียมในกลุ่มของปัจจัยต่างๆเราใช้พ่นได้ไหมได้แน่นอนครับเราสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ อันนี้ก็คือเราได้ประโยชน์ทั้งหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนทั้งในด้านส่วนของ หนอนอื่นๆในขณะเดียวกัน เราอาจจะพบว่าในบางแปลงหรือในบางสวนของเรามีปัญหาในด้านของเพี้ยแป้งเพี้ยแป้งเป็นเพี้ยที่เป็นตัวขนาดใหญ่มีแป้งสีขาวจับเป็นตัวอยู่ นั่นเป็นศัตรูที่สำคัญที่สร้างความเสียหายต่อผลผลิตเราอาจจะเลือกสารเคมีในกลุ่มอื่นนะครับอย่างเช่นเราเลือกในกลุ่มของไทอะมีท็อกแซม ไทอะมีท็อกแซมเนี่ยเป็นสารที่จะใช้ในการควบคุม ของตระกูลเพี้ยแป้งเราอาจจะเลือกโตกุไทออน ในด้านของ ตัวศัตรูหนอนล่ะเราบวกตัวอื่นได้ไหม เราก็สามารถที่จะบวกได้นะครับอย่างเช่นเราอาจจะไปบวกกับไซเปอร์เมทิล ในกรณีที่ผมมีการใช้ในการควบคุมอย่างกรณีเพี้ยแป้งเพี้ยไฟเราก็ใช้ไทยามีท็อกแซมบวกฟิโปนิล นั่นก็คือประเด็นที่อยากจะย้ำว่าถ้าในกรณีที่มีหนอน เราก็จะเลือกเอาในส่วนของกลุ่มไซเปอร์เมทิล สารเคมีบางกลุ่มอย่างเช่นของเอราวัณเคมีเกษตรก็เป็นโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลไว้เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย ซึ่งในเทคนิคการควบคุมศัตรูพืชแต่ละชนิดเนี่ยย่อมมีความแตกต่างกันนะครับผมย้ำแล้วว่า ถ้าเป็นในเรื่องของหนอนบุ้งหนอนคืบกินใบหนอนหนังเหนียวหรือหนอนไถล่องเปลือก เราต้องพ่นให้สัมผัสตัวครั้งเดียวเราก็สามารถจะควบคุมได้ หรือเราอาจจะต้องตรวจซ้ำหลังจากพ่นไปแล้วสามวันแต่ถ้าเป็นหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเราจะต้องดูปริมาณน้ำฝนเป็นองค์ประกอบถ้าฝนไม่ตกหลังจากพ่นครั้งสุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องพ่นแต่ถ้าเป็นในกรณีเพี้ยแป้ง ที่ระบาดแล้วสร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจด้านการตลาด ความจำเป็นนั้นเราจะต้องพ่นซ้ำนะครับ ครั้งที่หนึ่งพ่นไปแล้วภายในเวลาสี่วันก็จะต้องไปทำการตรวจเอามือไปบี้ไปถูดูถ้ามันยังเป็นเมือกหรือยังพบตัวอยู่ถ้าเป็นเพี้ยปุยฝ้ายก็จะเห็นตัวสีเหลืองอ่อนออกมาเดินถ้าเป็นเพี้ยแป้งก็จะเป็น ส่วนของตัวเมือกที่เราเห็น วันรุ่งขึ้นในวันที่ห้าเราก็จะทำการพ่นซ้ำ การพ่นซ้ำตรงนี้จะทำให้การควบคุมเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือเงื่อนไขการพ่น เงื่อนไขของสารเคมีเราเลือกได้ครับมีสารเคมีมากมายที่จะใช้ผลของการควบคุมไม่แตกต่างกันแต่อยู่ที่วิธีการพ่น ถ้าในกรณีที่เราไม่มีการตัดแต่งผลเราไว้ดอกเป็นกลุ่มเรามีผลผลิตที่อัดกันหนาแน่นผลของการควบคุมก็จะ ได้ประสิทธิภาพลดลงเพราะฉะนั้นสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ เราจำเป็นต้องใช้และต้องใช้ในอัตราสูง ในปัจจุบันเราจะมีในส่วนของสารจับใบ มีสารปิโตรเลียมออยล์และก็มีสารจับใบหรือสารคลอบออยล์แล้วก็มีสารไบโอต่างๆคำว่าสารเหล่านี้คือ เป็นสารที่สกัดมาจากธรรมชาติจากพืชนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนก็จะน้อยลงความเป็นพิษก็จะน้อยลง จำเป็นที่จะต้องใช้ ในกรณีการควบคุมถ้าในกรณีที่มีราดำเกิดขึ้นมาแล้ว สารที่จะควบคุมราดำได้ก็จะเป็นในกลุ่มของแคปแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นตัวที่จะได้ผลดีแล้วก็อาจจะเลือกเอาอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวเบลคุด หลายท่านอาจจะถามมาแล้วโปรพิเนบก็ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าโดยตรงแล้ว ราดำก็ต้องเลือกเอาในกลุ่มของแคปแทนหรือเบลคุด นี่คือศัตรูที่สำคัญในช่วงนี้สำหรับในส่วนของทุเรียนในส่วนของเงาะ แต่ก่อนอื่นขอเวลาตรงนี้ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต สารกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบ ในมังคุดทุเรียน และไม้ผลทุกชนิด ปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไป ถ้าใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต อัตราการใช้น้อย พลังแรงเต็มสูตร เต็มประสิทธิภาพ กำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาด มังคุดผิวมัน ทุเรียนผลสวย ผลผลิตขายได้ราคา เพราะใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส สัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรชปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรชสูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ สูตร ยี่สิบ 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 และสูตร ยี่สิบเอ็ด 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 สูตรเร่งดอกชาลีเฟรช สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด และสูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า สูตรเร่งผลชาลีเฟรชสูตร สิบ ยี่สิบ สามสิบ และสูตร หก สามสิบสอง สามสิบสอง มาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี เอส คิว เอ็ม ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรชปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไงไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปากคุณภาพติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรต ซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท๊อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง สิบห้า วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา สองร้อย ถึง สามร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของบริษัทไฮโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะครับ ก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาและก็ชัยพฤกษ์เกษตรไดรส์ทู ประเด็นที่อยากจะฝากไว้สำหรับในส่วนของการควบคุม กรณีของเพี้ยแป้งเนี่ยเราต้องเข้าใจครับว่า ในทุกๆทีที่ผ่านมาเราเสียหายมาก เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญ ในระบบ การป้องกันการระบาด คือการพ่นเนี่ยเป็นการทำลายในส่วนของตำแหน่งของผลหรือตรงพื้นที่ที่เขาระบาด แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการขยายพันธุ์การขยายตัว มีหลายส่วนครับป้องกันตั้งแต่การขึ้นลำต้นอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีที่ถูกต้อง หรือการที่เราไปสำรวจ ไปดูตามรากวัชพืช มีแหล่งอยู่ในโคน เขาจะอาศัยอยู่ตามรากหญ้าแห้วหมูบางครั้งบางแปลงเนี่ยอยู่เป็นปึกแผ่นเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าไปทำลายตรงนั้นซึ่งสารเคมีอาจจะเป็นในกลุ่มของสารเคมีในรูปเม็ดหว่านลงไปหรืออาจจะเป็นสตาร์เกิลจีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ไปทำลายแหล่งอาศัยในส่วนของรอบต้นท่านอาจจะใช้กาวใช้แผ่นพลาสติกปูรอบใช้กาวเหนียวทารอบ พลาสติกอีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันการขึ้นตัวส่วนในลำต้น เวลาที่เราพ่นเราก็จะต้องควบคุมทั้งภายในซึ่งเขาจะมีมดเป็นพาหะนี่คือระบบ และสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้เป็นเทคนิคในการควบคุมให้ได้ผลไม่มีประสิทธิภาพและควบคุมได้ยาวนานนั่นก็คือในกลุ่มของยาเชื้อ จำได้นะครับว่ากรณีเพลี้ยไฟเราแนะนำให้ใช้บูเวลินในอัตราครึ่งกิโลกรัม บูเอลินนั้นสามารถที่จะควบคุมเพลี้ยแป้งได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยาวนาน เพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านใช้สารเคมีในการควบคุมเพลี้ยแป้งแล้ว ก็ใช้ บูเอลินซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มยาเชื้อจากแอพพลายเคมอีก อัตราต่ำสุดที่ควรใช้ได้ผลคือสามร้อยกรัมแต่เรามีงานวิจัยส่วนหนึ่งคือเราใส่ห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโล เราสามารถที่จะควบคุมได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานโดยที่ไม่ต้องพ่นซ้ำก็จะเป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพและก็การประหยัดอีกศัตรูตัวหนึ่งนะครับที่ เคยย้ำไว้แล้วว่า ในกรณีขณะนี้เนี่ยบางสวนยังคงพบการระบาดของไรเพราะจากนี้ไปเนี่ยจะร้อนและก็แล้ง มีพิทักษกรได้สอบถามมาครับว่าท่านพ่นยาไรตลอดก็ยังเอาไม่อยู่ ถามว่าท่านได้ไปสำรวจเห็นตัวหรือไม่ท่านก็บอกว่ามันเป็นคราบฝุ่น ใบมันซีดใบมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลย ผมเรียนอย่างนี้นั่นไม่ใช่คำตอบ การที่เราจะมีคำตอบว่าเราได้พ่นสารเคมีถูกต้องหรือไม่นั้น ก็คือการต้องใช้แว่น อุปกรณ์ไปขยายส่อง ท่านที่ไม่สะดวกท่านก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ขยายขึ้นมาดู เราจะเห็นตัวเราจะพบตัว คือคราบฝุ่น ไม่ใช่ตัวของไรแดงแต่เป็น ตัวที่เขาเรียกว่าลอกคราบไว้เป็นขี้ฝุ่นเป็น เปลือกเป็นตัวลอกคราบ เขาจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำตอบเราจะต้องไปส่องเพื่อดูว่ามีตัวหรือไม่ ถ้ามี เราจึงทำการควบคุมในกลุ่มของสารเคมีจะเป็นกลุ่มสารกำจัดไรกลุ่มไหนก็ได้ครับที่ท่านจะเป็นไพริดาเบนหรือจะเป็นกลุ่มเซ็กซี่ไทยาซอกหรือจะเป็นกลุ่มใดก็ตาม บวก ยาเชื้อเมทาซานเข้าไป ในอัตราครึ่งกิโลกรัม ผลของการใช้และก็สารเสริมประสิทธิภาพเติมลงไป เราสามารถที่จะหยุดการระบาดได้และควบคุมได้ยาวนานถึงเกือบหนึ่งเดือนนะครับนี่เป็นเรื่องที่เรามีงานศึกษาและก็ยืนยันผลได้ก็อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นเทคนิคในการจัดการนะครับว่า ถ้าเขาเป็นคราบแล้วเขาไม่หาย แต่เราจะต้องไปตรวจดูตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าพบเราก็ต้องกำจัด ในการกำจัดมียาไร มียาเชื้อมีสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพบางท่านถามว่าปิโตรเลียมออยล์ก็สามารถที่จะใช้ได้ถ้าอากาศไม่ร้อนเกินไปนะครับก็ต้องย้ำเช่นนี้ ว่าถ้าในช่วงที่อากาศร้อนแห้งแล้งเนี่ย เราน่าจะเลือกในกลุ่มของ crop oil เช่น Super Action หรือ bio ต่างๆที่เป็นสารมาจากพืชท่านก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้สูงสุดและก็ลดความร้อนต่างๆทีนี้เราก็ต้องมาดูในศัตรูต่อมาว่า ศัตรูที่สำคัญนะครับ แล้วก็มีผลต่อความเสียหาย นั่นก็คือหนอนเจาะผลทุเรียน หนอนเจาะผลทุเรียนนั้นส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเกิดกับในช่วงหลังฝนตก ผลเริ่มโต ผลนั้นมีอัตราการขยายตัวแล้วก็มีส่วนบดบังหรือเบียดบัง มักจะอยู่ในลักษณะผลเป็นกลุ่ม ถ้าสวนใดก็ตามที่ไว้เป็นผลเชิงเดี่ยว มักจะไม่ค่อยพบการระบาด แต่ถ้าเป็นในส่วนของผลไว้เป็นกลุ่ม เราคงจะต้องช่วยเข้าไปนะครับนำวัสดุจะเป็นไม้เป็นโฟมก็แล้วแต่ไปกั้นไว้ในระหว่างผลอย่าให้เขาติดกัน เวลาที่ทำการพ่นสารเคมีในการควบคุมต่างๆ เราพ่นไปด้วย เขาก็จะมีผลต่อการควบคุม แต่ถ้าผลนั้นติดกันอยู่ในซอก สารเคมีไม่สามารถเข้าไปได้ ย้ำนะครับว่าสารเคมีเหล่านี้จะต้องสัมผัสตัว เขาจึงจะทำลายได้ ดังนั้นเราจะต้องจัดการในลักษณะการวางตำแหน่งผล หรือการแยกผลออกจากกันเพื่อเปิดช่องว่าง แล้วให้ใช้สารเคมีเข้าไปควบคุมสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ